ครับ สวัสดีครับ ผมภาคย์ จริยานุกูลพันธ์นะครับ หน่วยงาน v c a r e ทำการรายงาน Weekly Report ครั้งที่ ยี่สิบสอง นะครับ ระหว่างวันที่ สอง ถึง หก พฤษภาคม สอง สอง ถึง หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ในส่วนที่สองก็จะเป็นในส่วนของตัวการบริหารสินและสินทรัพย์นะครับ ในส่วนของการบริหารหนี้สินนะครับ ในเดือนมิถุนายนนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็น week ที่ ยี่สิบสอง ของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และเป็น week ที่หนึ่งของเดือนมิถุนายนในเดือนนี้ยังไม่มีใครโอนเข้ามานะครับ เลยไม่ว่าจะเป็นคุณบุปผา คุณประยูร คุณลาตี คุณกิติพงษ์ และอาจารย์สามภพนะครับ ส่วนอาจารย์สามภพนะครับ ก็จะเป็นเดือนสุดท้ายนะครับเดือนนี้จะเป็นเดือนสุดท้ายของสัญญาปีแรกนะครับ ซึ่ง ได้มีการเราจะมีการต่อสัญญากับอาจารย์สามภพออกไปนะครับ จนถึงปี ห้าแปด นะครับ โดยอัตราดอกเบี้ยได้ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะครับ ก็เลยจะคิดอัตราดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นจาก สามพันสามร้อยสามสิบสาม บาทเป็น หกพัน บาทนะครับ ต่อเดือนนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวก็จะให้ทางพี่หนึ่งนะครับ ทำสัญญาใหม่แล้วก็มีการโทรคุยประสานกับอาจารย์สามภพเพื่อจะขอเลขที่เช็คด้วยนะครับ แล้วก็จะมีการทำธุรกรรมต่อไปนะครับ น่าจะทำภายในสัปดาห์หน้านะครับ นี่คือในส่วนของการบริหารหนี้สินนะครับ ทีนี้เราดูการบริหารสินทรัพย์นะครับ ในส่วนแรกก็จะเป็นในส่วนของต้านะครับ ในวีคนี้ต้ารับสายทั้งสิ้น หกสิบเจ็ด รับเคสเข้ามา ยี่สิบเก้า เป็น พี แปด ครับ เป็น เอฟ ยี่สิบเอ็ด นะครับ เอกสารครบประจำสัปดาห์มี เก้า ผืนด้วยกันนะครับ พี่หนึ่งนะครับ พี่หนึ่งในวีคนี้ประเมินทั้งสิ้น แปด ผืนด้วยกันครับ แปด ผืนมีงานค้างจากสัปดาห์ที่แล้วมี สอง ผืนครับ พี่หนึ่งอ๋อ ส่ง ส่งเข้ามา แปด นะครับ งานค้าง สอง นะครับ พี่หนึ่งประเมิน เก้า นะครับ ก็จะมีงานค้างอยู่ หนึ่ง ผืนด้วยกันนะครับ ประเมิน แบบมีเอกสารครบ สาม ครับ ประเมินด่วน หก ครับ แล้วก็ประเมินผ่าน เก้า ผืนด้วยกันนะครับ เรามาดูว่าอะไรยังไงบ้างในการประเมินงานค้างคืองานวีคตั้งแต่วีคยี่สิบนะครับ หนึ่งเจ็ดศูนย์สอง นะครับ ซึ่งลูกค้าไม่ส่งเอกสารเข้ามาทำให้ข้อมูลในการประเมินของพี่หนึ่งเนี่ยไม่ครบถ้วนก็เลยยังเป็นงานค้างอยู่นะครับ ส่วนงานค้างที่สัปดาห์ที่ ยี่สิบเอ็ด คือสัปดาห์ที่แล้วเป็นงาน หนึ่งเจ็ดสี่แปด นะครับ ก็พี่หนึ่งได้ประเมินในสัปดาห์นี้เรียบร้อยแล้วนะครับ งานที่ส่งประจำสัปดาห์อีก แปด เคสก็จะเป็น หนึ่งเจ็ดห้าสาม ครับ หนึ่งเจ็ดห้าสี่ นะครับ หนึ่งเจ็ดหกสอง ครับ หนึ่งเจ็ดหกหก ครับ หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ หนึ่งเจ็ดเจ็ดสอง หนึ่งเจ็ดเจ็ดสาม และก็ หนึ่งเจ็ดแปดศูนย์ นะครับ ทั้งสิ้น แปด เคสด้วยกันในสัปดาห์นี้ แล้วก็ค้างจากสัปดาห์ที่แล้วอีกหนึ่ง ก็พี่หนึ่งประเมินทั้งหมด เก้า ผืนด้วยกันนะครับ ส่วนอสังหาริมทรัพย์ที่จะส่งให้กับพี่อินนะครับ ซึ่งผมได้ส่งเมลไปแจ้งกับนุ่นแล้วนะครับ เป็นงานบ้านนะครับ พร้อมสิ่งปลูกสร้างนะครับ อยู่ตรงบางแวกภาษีเจริญนี่เองนะครับ พื้นที่ หนึ่ง งาน ยี่สิบห้า ตารางวานะครับ ราคาขาย สองจุดห้า นะครับ ขอ สอง ล้าน ก็สูงไปนะครับ ตรงนี้ก็ต้อง เสียวๆว่าจะขายกับเรานะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ ต้องลองพิจารณาดูอีกทีหนึ่งนะครับ อีกเคสหนึ่งนะครับ เป็นเคส บ้านเดี่ยวนะครับ สองชั้นตรงมีนบุรี ห้าสิบ ตารางวานะครับ ก็ราคาขายช่วงนี้ สอง ล้านนะครับ ขอล้านห้านะครับ ก็ ก้ำกึ่งก้ำกึ่งว่าจะมีการ จะปล่อยหลุดก็ตรงนี้ก็ต้องมีการต่อรองหากพี่อินสนใจยังไงนะครับ แจ้งมาทางน้องนุ่นได้ครับ น้องนุ่นได้จะประสานกับทางลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ขอจบ Weekly Report ในส่วนที่สองนะครับหน่วยงาน V Care เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ